เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะทุกคน วันนี้พี่ก็ เดินมาไกลนะ เพื่อมาอัปเดตน้องไก่น้ำเราค่ะทุกคน นี่ยังอยู่ค่ะ แต่ว่า ทำไมรังเหมือนจะจมน้ำ เขาไปทำรังที่อื่นหรือเปล่า นะทุกคน ไก่น้ำเรายังสบายดีค่ะทุกคน เดี๋ยวพี่จะเดินไปดูตรงไข่หน่อย เพราะว่าพี่คิดว่าเขาวางไข่แล้วนะ แล้วทำไม ป่านนี้ไม่เห็นมีไข่เลยอะ นี่ค่ะหรือว่าเขาทำแค่ รังนอนเฉยๆค่ะทุกคน หรือว่ายังไง ทำไมเห็นแต่ ทำไมไม่มีไข่เลย หรือว่าเรามองไม่เห็นนะมันลึกอะ เนาะทุกคนพี่ก็ไม่กล้าลงไปอีกแล้วนี่ ลงไปก็ได้แต่พี่ก็กลัวนะ อุ้ยมีแต่หนอนเต็มไปเลย อุ้ยไม่เอาอะ ว้าย หนอนเต็มไปหมดเลยค่ะทุกคนนี่ เห็นไหมคะ หนอนดำๆน่ะ ว้าย อุ้ย พี่ยะแยง พี่ยะแยงหนอนเอาตัวหนึ่งไปให้ไว้ไหน นู่นค่ะเราดูแต่ข้างบนก็พอกับทุกคน เนาะตัวหนึ่งอยู่นั่นค่ะ ปกติก็มีสี่ตัวนะคะอยู่ตรงนั้นตัวหนึ่ง เอออยู่ตัวนั้นสองตัวเราอย่าลงไปเลยค่ะเพราะว่าหนอนมันกินใบไอ้นี่กันนี่ นี่ค่ะ โอ้โหอีกหน่อยก็จะเต็มนี่แล้ว เนาะดูสิมัน ตอมกันอยู่ในกิ่งนั้นนะคะ ดำเมี่ยมเลยเห็นไหมคะน่ะ เนี่ย โอ้โหยังเยอะนะนี่ โอ้ยไม่เอาแล้วไม่ลงไปแล้วค่ะ พี่กลัว พี่กลัวหนอนค่ะทุกคน พี่กลัวหนอน <laughs> พี่กลัวหนอนเดี๋ยวเราไปดูอีกทางนู้นอีกค่ะเพราะว่าพี่เคยเห็นมันมีอยู่สี่ตัวเนาะ เราไปดูฝั่งนู้น นี่ตอนนี้ก็ประมาณสองทุ่มกว่าแล้วนะคะทุกคน พระอาทิตย์ก็ยังอยู่บนนั้นค่ะแต่ว่า คนเดนมาร์กก็ เข้ารังกันหมดแล้วค่ะเจ้าพ่อพี่ก็ เข้านอนแล้วเพราะว่าเจ้าพ่อพี่ต้องตื่นตีสี่ค่ะทุกคนแล้วก็อาบน้ำแต่งตัวก็ ประมาณ ตีห้า กินนู่นนี่นั่นเสร็จเนาะห่อข้าวแก เสร็จก็ตีห้าแกก็ ออกจากบ้านประมาณตีห้าครึ่งค่ะทุกคน โอ้นี่ไง นี่ไงคะนี่นี่นี่อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวพี่เข้าไป นู่นมุดน้ำหนีแล้ว อุ้ยนี่นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคนเห็นน้ำไวๆว้ายมีลูกน้อยด้วย ตายแล้ว มีน้องมีน้องไก่ด้วยค่ะทุกคนตัวเล็กอ่ะ นี่นี่ทุกคนเห็นไหมคะ โอ้ยเขาฟักแล้ว มีตัวเดียวอ่ะทุกคน ไม่มีตัวเดียวอ่ะ เห็นไหมคะ <laughs> ช็อตเด็ดเลย <coughs> ไม่มีตัวเดียวอ่ะ พี่กะว่าได้ประมาณสักสามตัวนะคะทุกคนอุ้ยมันอยู่ในรังด้วย แสดงว่าตัวนี้มันออกมากับกับพ่อ ยังมีอยู่ในรังค่ะทุกคน นี่ค่ะอยู่ในรังกับแม่เขาค่ะทุกคน โอ้ยแล้วพี่จะได้เจอไหมเนี่ย แต่เขาไม่เอาลูกออกมาแน่นอนค่ะทุกคน ไหนอะนี่นี่ค่ะ นี่รังอยู่นี่ค่ะทุกคน นี่รังอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคนไหนวิจะชี้นี่นี่ นี่ค่ะรังอยู่นี่ค่ะทุกคน ได้ยินเสียงไหมแต่ว่าเขาออกมาตัวหนึ่งอะ โอ้ยพี่ไม่อยากเข้าไปเลยพี่กลัวหนอนอะ โอ้โหมันอยู่อยู่ไกลเกิน ไม่เห็นน่ะเขาตามตูดแม่เขาอยู่กับทุกคน ตามตูดแม่อยู่ข้างหลังนั่น ตัวหนึ่งอ่ะโอ้ดีแล้วที่พี่ตัดสินใจมาน่ะ นั่น มาทางนี้แล้วมาทางนี้ ตัวเดียวค่ะทุกคน นั่นนั่น นั่นเดี๋ยวตามแม่อยู่ นั่นแม่เขานั่น แม่เขาป้อนอยู่ แม่เขาป้อนค่ะไอ้นี่อยู่ค่ะทุกคน ไหนวะ นั่น นั่น เขาบอกให้ลูกเขาอยู่นั่นไม่ให้ลูกตามมาค่ะทุกคน นั่นนั่น มาบอกว่าป้องกันตัวหรือเปล่าแต่ว่าแต่ว่าเห็นตัวเดียวนะคะ เขาบอกให้ลูกเขาอยู่เฉยๆค่ะเพราะว่าเขาเห็นพี่ยืนอยู่ พี่คิดว่านะ เขาตามตูดแม่เขาอยู่ค่ะ ทุกคน แต่ว่า แต่ว่านี่อยู่ในรังนี่ค่ะทุกคน นี่แสดงว่ายังฟักไม่หมดค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปฝั่งนี้กัน นี่ค่ะเห็นไหมคะ เห็นไหมคะทุกคน โอ้โหน่าเสียดายอ่ะ เพราะว่าไอ้ใบอันนี้ใบบึงอันนี้ มันก็บังเนาะ มันก็ทำเรามองไม่เห็นเขานะคะทุกคน โอ้ยเขายังไม่ฟักหมด นี่ แสดงว่าไอ้ที่ฟักก็คือให้ให้พ่อพาเดินเนาะ พาเดินเล่นน้ำค่ะทุกคน ส่วนไอ้ที่ไม่ยังไม่ฟักนั่น แม่ก็กกไข่อยู่ค่ะทุกคน เนาะ เขาก็จะได้ป้องกัน ป้องกัน นี่ค่ะ ที่พี่เดินมาสำรวจตรงนี้นะค่ะทุกคน นี่โอ้โห แต่ว่ามันอยู่ไกลเกินนะคะทุกคน เรามองไม่เห็นลูกน้อยเลยอ่ะ โอ้โห น่ารักมากว่ะ นั่น ไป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 ตามแม่ไปตามแม่ไป จะได้เห็นนิดนึงก็ยังดีอ่ะ นั่นนั่นแม่เขาไล่แมลง แต่ว่า เขาบอกให้ลูกเขาอยู่ตรงนั้นค่ะทุกคน นี่ น้องเป็ดนะน้อง น้องไก่แอบอยู่อะ เขาแอบอยู่ค่ะทุกคน เขาไม่ให้ เขาไม่ออกมา นั่น ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว ก็ถ่ายสักช็อตหนึ่งนะ แหมบังกับบึงอะค่ะทุกคน ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว ตัวเล็กนั่น เห็นไหมคะทุกคน นั่น ไปแล้ว ไปแล้ว เข้ารังแล้ว ไปหาแม่แล้วค่ะโอ้พี่ค่ะทุกคนเขารู้ว่าพี่มานั่น เห็นไหมคะ ตัวน้อยๆนั่น อือหือมีตัวเดียวอ่ะ เขาไม่ตามพ่อเขาไปค่ะทุกคน เขาให้ไปหาแม่เขาแล้ว เพราะแม่เขาอยู่ในรังค่ะ นั่น เห็นไหม น่าเสียดายอ่ะ เราก็มาถึงรังแล้ว รังแล้วค่ะทุกคน แต่มีตัวเดียวอ่ะ โอ้โห ไม่น่ามี ไอ้ต้นนี้มันเสือกมาบังแล้วมันมีหนอนด้วยอ่ะ โอ้ยไม่ได้แล้วค่ะทุกคน โอเคค่ะทุกคน คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะทุกคน ขอบคุณมากนะคะที่ดูคลิปพี่จนจบนะคะ ขอบคุณค่ะ บาย